สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ก็วันนี้เหมือนเดิมค่ะ มาเจอกับช่องของเอมกันนะคะ กับช่องช่องนี้นะคะ ที่จะพูดถึงพลังงานนะคะ อ่า แล้วก็ความเป็นไปของแต่ละท่านของแต่ละบุคคลนะคะ วันนี้เหมือนเดิมนะคะ ไม่มีหัวข้ออะไรจะ มาให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นมาดูกันเนาะว่าแต่ละท่านที่วันนี้ เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ มีสถานการณ์เหตุการณ์อะไรอย่างไรกันบ้างนะ เอมจะใช้ไพ่ Oracle นะคะในการ เช็คดูนะว่าแต่ละท่านนะคะที่เข้ามาวันนี้ สถานการณ์นะตอนนี้กำลังเจอเหตุการณ์อะไรกันอยู่กันอยู่บ้างนะคะ ขอสามใบเหมือนเดิมนะคะ อ่ะมาเช็คกันนะว่าตอนนี้แต่ละท่านนะคะกำลังเจอสถานการณ์อะไรกันอยู่ อืม moving forward นะคะ ก้าวไปข้างหน้า เตรียมความพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงเชิงบวก อืม แสดงว่าหลายๆท่านนะคะกำลังจะมีโปรเจกต์อะไรหลายๆอย่างนะ กำลังจะทำอะไรหลายๆอย่างในเร็วๆนี้ก็ได้ หรือกำลังจะ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงงานหรือขยับขยายหน้าที่การงานตำแหน่งนะคะ ในทิศทางที่ดี อืม มีการปรับเปลี่ยนพลังงาน มีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายอะไรในทิศทางที่ดีขึ้น นะคะ เป็นยังไงต่อ Memory นะคะ หวงแหนความทรงจำของคนที่รัก แต่ก็ให้เห็นว่ายังมีในเรื่องติดในเรื่องของความทรงจำหวงแหนนะคะ ในสิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆอยู่บ้างนะ อ่ะขออีกหนึ่งใบนะคะ มาเช็คกันสถานการณ์เป็นอย่างไรว้าติดมาสองใบเลย โอ้ มีไพ่ของ ความศักดิ์สิทธิ์ความแจ่มแจ้งความกระจ่าง นะคะ แล้วก็มีไพ่เกี่ยวกับเรื่องของการดิ่งลงลึกในเรื่องของภาวะทางด้านอารมณ์นะคะ เนี่ยการต่อสู้กับความหดหู่ซึมเศร้านะคะ ก้าวไปสู่การเปลี่ยนแปลงในเชิงบวก แสดงว่าหลายๆท่านนะคะ ตอนนี้อาจจะจมดิ่งอยู่ในภาวะของความทรงจำอะไรบางอย่าง เป็นความทรงจำเก่าๆ ที่ยังไม่สามารถเคลียร์ออกมาได้ แต่เห็นว่ากำลังจะอยู่ในภาวะของการก้าวออกมาจากสิ่งที่มันเป็นความทรงจำครั้งเก่า อะไรที่ก่อนหน้านี้ที่มันไม่ได้ตอบโจทย์กับชีวิต ที่มันฉุดรั้งชีวิตไว้อะค่ะ การดิ่งการจมหรือหลายๆคนนะคะ อยู่ อยู่ในภาวะ การเป็นซึมเศร้าเลยด้วยซ้ำนะ หลายๆคนอาจจะมีเห็นช่องทางหรือเห็นทิศทางในการที่จะรักษาเยียวยาตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการหาหมอการกินยา หรืออาจจะหลายๆคนอาจจะเป็นเรื่องของการปฏิบัติธรรมก็ได้นะคะ มัน มันให้เห็นว่าพลังงานเหล่านี้มันยังค้างคาอยู่ในตัวตนของคุณอยู่ณตอนนี้ แต่เดี๋ยวเร็วๆนี้ค่ะ คุณจะมีช่องทาง จะเจอแสงสว่างอะไรบางอย่าง หรือมันจะมีสัญญาณอะไรบางอย่างนะคะ เข้ามาให้คุณ เป็นช่องทาง เป็นเส้นทางอะไรบางอย่างให้คุณได้มองเห็นช่องทางที่จะก้าวออกมาจากสู่ความซึมเศร้า จากสู่ความทรงจำเก่าๆที่มันยังฉุดยังดึงยังรั้งคุณอยู่ แล้วทำให้คุณออกมาจากสิ่งสิ่งนี้ค่ะ เนี่ยเพื่อให้คุณไปอยู่ อ่า แล้วคุณจะเห็นถึงแบบความแจ่มแจ้งความกระจ่างนะคะ มีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เข้ามาปกป้องคุ้มครองดูแลคุณด้วยนะ พลังงานให้เห็นเป็นประมาณนี้นะคะ อืม มีเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองปกป้องดูแล ให้คุณจะเห็นความชัดความกระจ่าง อะไรที่มันดึงมันฉุดมันรั้งคุณก่อนหน้านี้ คุณจะปลดล็อก คุณจะปลอดโปร่ง คุณจะโล่งเบาสบายมากกว่าเดิมนะ แต่ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ เดี๋ยวคุณจะปลดล็อกได้ มันจะมี มันจะมีสัญญาณ จะมีสัญญาณอะไรบางอย่าง แล้วแต่ แล้วแต่ละท่าน แล้วแต่ละคนนะ สัญญาณของแต่ละท่านแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะมาในรูปแบบของความฝัน หรือบางคนอาจจะไปเลื่อนคลิปอะไรบางอย่าง หรือเจอ หรือใครอาจจะมาฟังช่องเอมอยู่อะค่ะ แล้วก็ได้ยินได้ฟังเรารู้สึก เออ มัน มันให้เห็นถึงความกระจ่างอะไรบางอย่าง แล้วก็จับ keyword บางคำ คำพูดหรือบางคำประโยคไป เอานำไปใช้ แล้วมันปลดล็อกความทรงจำในอดีตอะไรบางอย่างที่มันฉุดรั้งเราไว้อะค่ะ แล้วมันทำให้เราหลุดออกจากภาวะนี้นะคะ เป็นประมาณนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวขอมาเช็คนะคะ แต่ละท่านแต่ละตัวตนเนาะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ถ้าฟังแล้วใช่นะคะ ก็ฟังกันต่อ ถ้าฟังแล้วอึดอัดรู้สึกว่าไม่ใช่พลังงานของตัวเองก็สามารถเลื่อน เลื่อนผ่านคลิปได้เลยนะ อ่ะ เอมขอเช็คพลังงาน เช็คตัวตนนะคะ พื้นดวงของแต่ละท่านนะ เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ สำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ในวันนี้นะอืม เด็กถือเหรียญนะคะ ให้เห็นถึงตัวตนของคุณน่ะ ให้เห็นถึงความสดใส การวางแผน การความมีชีวิตชีวา การกำลังจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้น หรือการได้รับของขวัญ ได้รับสิ่งดีๆ หรือกำลังจะได้รับช่องทางอะไรดีๆบางอย่างนะคะว้าว กำลังจะมีโอกาสอะไรดีๆเข้ามาจริงๆนะคะ ถ้าในเรื่องของเซนส์สัญชาตญาณจิตวิญญาณนะ ก็มองว่าคุณแบบมีสัมผัสที่หกนะคะ เซนส์ดีหรือมีโอกาสก่อนหน้านี้ที่คุณไปเจออะค่ะ น่าจะเป็นจุดที่ทำให้คุณเหมือนแบบ ไปเรียนรู้กับความทรงจำครั้งเก่า ความแบบที่มันหนัก ที่มันหนัก ที่มันแน่นอยู่ในความรู้สึกของคุณนะเนาะ เพื่อแบบว่าให้ไปเรียนรู้เพื่อจะปลดล็อกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้มันจะมีโอกาสอะไรบางอย่างให้กับคุณเข้ามานะ เป็นโอกาสที่ดีนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ของการเรื่องของ อืม มีเรื่องของโชคลาภเข้ามาด้วยนะคะ นะ บางคนอาจจะมีแบบลาภลอยเล็กๆน้อยๆได้นะคะ อืม มันดีดออกมาเนาะ เอาเลยแล้วกันนะคะ The Moon อ่า โชคลาภอาจจะมาในทิศทางของความฝันก็ได้นะคะ หรือใครเร็วๆนี้อาจจะพยายามจะกำลังจะเอาตัวเองออก ออกจากภาวะความดิ่ง ความอึดอัด ความดิ่ง ความจมนะคะ หลายๆคนนะ ดูแล้วอาจจะมีภาวะ อ่า การเป็นซึมเศร้าอยู่จริงๆนะคะ อาจจะแบบเป็นซึมเศร้าโดยที่คุณไม่รู้ตัวก็ได้นะ ถ้าไงลอง ลองเช็ค ลองเช็คตัวเองนะคะ อืม ให้เห็นโอกาสนี้ก่อนหน้านี้เข้ามาแล้วด้วยนะคะ เป็นโอกาสที่จะเป็นโอกาสใหม่ๆ เป็นงานใหม่ๆ เป็นสิ่งที่คุณอาจจะเริ่มต้นอะไรบางอย่างใหม่ๆมา แล้วมันตอบโจทย์ในเรื่องของเงิน คุณมีความกระตือรือร้นนะคะ แต่มันยัง ยังมีความดิ่ง มีความคิดมากคิดเยอะ มีความกังวล วิตกกังวล ภาวะของความแบบที่มันนอนเนื่องอยู่มาในจิตในใจของคุณที่เป็นระยะเวลาอย่างยาวนานนะคะ สิ่งสิ่งนี้มันอาจจะยังค้างค้างคาใจคุณอยู่ มันยังทำให้คุณดิ่งอยู่นะ หรืออีกในนึงค่ะ มีเกณฑ์ว่าจะได้โชคได้ลาภจากความฝันนะคะ อืม หลายๆคนค่อนข้างจะแบกรับภาระอะไรเยอะ ทำอะไรหลากหลายอย่างนะคะ แบกรับเยอะ อ่า บางคนอาจจะต้องทำทั้งงาน แล้วก็ต้องดูแลทั้งครอบครัวไปด้วยก็ได้ด้วยนะคะ เป็นคนที่มองแล้วเป็นคนมีความสามารถนะ ความเป็นสิบไม้เท้านะคะ พื้นดวงของคุณน่ะ คุณเป็นคนที่ต้องทำอะไรหลากหลายอย่างมากๆ เป็นคนที่แบบว่า หรืออีกในนึงอะค่ะ เป็นคนที่ทำอะไรได้หลายๆอย่าง เป็นคนเก่ง ดูแล อ่า ทั้งครอบครัว ดูแลทั้งตัวเอง ทำงานได้หลายรูปแบบนะคะ หรือว่าต่อให้งานงานหนึ่งที่คุณทำอะค่ะ คุณสามารถแบบจับงานได้หลายๆงานนะคะ หรืออาจจะเป็นในระดับของหัวหน้าก็ได้ ถึงตัวตนของคุณจะ จะมีความเป็นเด็กถือเหรียญนะ แต่การแบกรับภาระของคุณค่อนข้างจะมากพอสมควรนะคะ อืม แล้วก็อยู่ในช่วงของการพัฒนาการเรียนรู้อะไรใหม่ๆด้วยนะคะ อาจจะมีข้อมูลอะไรใหม่ๆเข้ามาให้คุณได้ศึกษาหาความรู้ด้วยนะ แล้วก็เอ็มมองว่าความจมดิ่งอะไรบางอย่างนะ เหมือนสิ่งที่เข้ามาค่ะ เพื่อให้คุณได้เรียนรู้อะไรบางอย่างจากเรื่องราวที่เกิดขึ้น แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ คนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปเนี่ย คุณมีกำลังมีโอกาสดีๆของเรื่องการเงินเข้ามานะคะ ก่อนหน้านี้ถ้ามันมีเรื่อง แต่มันยังมีเรื่องของความไม่สบายใจ อาจจะมาจากที่คุณแบกรับภาระอะไรที่ค่อนข้างจะเยอะมากๆเหมือนเงินก้อน เอ่อ เหมือนเงินที่จำนวนที่ได้มา มันอาจจะไม่พอถัวเฉลี่ยกับสิ่งที่คุณจะต้องรับผิดชอบ แบบนี้ก็ได้ด้วยนะ แต่เหมือนคุณก็ไม่ได้หยุดนิ่งนะคะ คุณยังคอยหาโอกาส คอยเรียนรู้สม่ำเสมออยู่นะ อืม มีใครในที่นี้ทำอะไรเกี่ยวกับการสื่อสารการออนไลน์บ้างหรือเปล่าคะ อ่า ถ้าเห็นถึงการทำสื่อสารการออนไลน์นะ ก็มองว่าไปในทิศทางที่ช่วงนี้อาจจะมีอ่า อาจจะมีการแบบของการติดขัดหรือมีปัญหาเรื่องของการติดต่อสื่อสารสักนิดนึงก็ได้ด้วยนะคะ แต่มองว่าเดี๋ยวมันจะขยับขยายนะ ให้เห็นถึงความล่าช้านะคะ เดี๋ยวเอ็มค่อยขอขยาย The Hermit อีกสักหน่อยแล้วกันนะคะ อืม แต่ไม่ต้องห่วงนะ ความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เอ็มมองว่าความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นนะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ สรุปเป็นยังไง อืม ห้าดาบ ดีดมากับเด็กถือถ้วย หลายๆคนในที่นี้นะคะ เอ่อ เอ็มมองว่ามันมีโอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามาตั้งแต่ในอดีตแล้วล่ะ เป็นโอกาสของการเริ่มต้นของงานใหม่ๆ มีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเข้ามานะคะ มันถามว่ามันตอบโจทย์เรื่องของเงินไหม มันเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็ตอบโจทย์ในเรื่องของเงิน แต่ทีเนี้ยเอ็มมองว่าความรับผิดชอบของคุณนะค่อนข้างจะเยอะมากๆนะคะ เหมือนจำนวนเงินตอนนี้ที่มันเข้ามามันอาจจะไม่ได้ถัวเฉลี่ยกับความรับผิดชอบที่คุณจะต้องรับผิดชอบนะคะ มันมีความไม่สบายใจ มีความดิ่ง มีความอะไรหลายๆอย่างที่มันยังรู้สึกแบบ หรือการถูกเอารัดเอาเปรียบ หรืองานที่คุณทำอะค่ะ มันมีการตกลงสัญญาอะไรกันบางอย่าง แล้วมันยัง เอ่อ มันยังเห็นถึงการที่คุณยังได้อะไรบางอย่างมาได้แบบ ยังไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ดูแล้วคุณมีความสู้ความลุย มีการศึกษาอยู่เสมอๆนะคะ ไพ่สองใบนี้เป็นไพ่ของการศึกษาได้นะ อันนี้เป็นไพ่ของการหาข้อมูล เป็นไพ่ของการศึกษาในระดับที่สูงขึ้นไปอีกนะคะ คุณมีความพยายามนะ คุณ คุณสู้ไม่ถอยนะคะ อะไรที่ไม่ใช่ อะไรที่มันไม่ได้ตอบโจทย์กับชีวิตคุณก็สามารถละทิ้ง คุณไม่ได้ให้ค่าให้ความสำคัญ หรือถ้าใครกำลังเอาเปรียบคุณอยู่ อ่า มันยังมีเห็นพลังงานถึงการถูกเอาเปรียบ ถึงการถูกด้อยค่า กับการที่ยังคิดกับคุณไม่ดี หรือทำอะไรกับคุณไม่ดี กับคุณอยู่นะคะ มองว่าถามว่าคุณรู้ไหม มองว่าดูว่าคุณรู้นะ อืม เดี๋ยวเอ็มขอขยาย The Moon หน่อยนะคะ ขอดู The Moon หน่อย อืม หลายๆคนนะ หลายๆคนในที่นี้ เอ่อ ไม่ ไม่รู้ว่ามาสายปฏิบัติกันหรือเปล่านะคะ หรือว่าใครเร็วๆนี้อาจจะมีเรื่องของการ ความเป็น The Moon และ Hangman เนาะ มันมีอะไรที่มันนอนเนื่องอยู่ อยู่มันมีอะไรที่มันแบบเหมือนอำพรางคุณไว้อะค่ะ เป็นเวลามา เป็นระยะเวลาแบบยาวนาน หรือก่อนหน้านี้ถ้ามันมีการปลดล็อก แต่ว่าเหมือนพลังงานเนี้ย มัน มันยัง ยัง ยัง ยังอำพรางคุณอยู่ เหมือนเขาติดพลังงานเนี้ยมันเหมือนมันติด ความ ความแบบทำให้คุณดิ่ง ทำให้คุณจม ความซึมเศร้า เป็นเรื่องของภาวะทางอารมณ์ความซึมเศร้าก็ได้นะคะ ที่เหมือนคุณดิ่งอยู่ในภาวะเนี้ยมาอย่างเวลายาวนานแล้วนะ เอ๊ย ยังไงต่อเอ่ย อืม มีเกณฑ์ว่าเดี๋ยวกำลังจะสิ้นสุดนะคะ แต่แบบ แต่สิ่งที่ให้เอมเห็นเนาะ เหมือนคุณอาจจะกลับมาอยู่ในวังวนของความ ของความซึมเศร้า ของความดิ่ง ของความแบบลึกนะ แล้วก็ยิ่งเวลาช่วงความฝันในระยะเวลากลางคืน หรือว่าเวลาช่วงกลางคืน คุณจะเป็นหนักเวลาช่วงเวลากลางคืนได้ด้วยนะคะ สิ่งสิ่งนี้เหมือนเป็นมานานแล้วนะ ขยายด้วย Hangman นะคะ ขอขยายห้าดาบนิดนึง ว้าว ขออีกใบ อ่ะ เอ็มมองแบบนี้นะ อะไรที่มัน อะไรที่มันขัดขวางคนที่คิดไม่ดี มองว่าคุณจะแบบ คุณจะตัด คุณจะตัดได้นะคะ คุณจะไม่ใส่ใจ คุณจะไม่สนใจ ใครที่พูดด้อยค่า ใครที่พูดอะไรใส่ร้ายด้วยคำพูดรุนแรง ทำให้คุณเสียใจนะคะ อ่า การถูกด้อยค่าหรือการถูกอะไรก็ตามนะ มันเหมือนว่าคุณให้เห็น ให้เห็นว่าคุณจะแบบ จะวางอะค่ะ ให้เห็นถึงการ การวางลง การไม่ไปให้ค่า มันอาจจะมีความภาวะความดิ่งอะไรบางอย่าง ยัง ยังนอนเนื่องอยู่ในจิตในใจคุณอยู่นะ เดมขอขยายเด็กถือดาบหน่อยสิ ในอนาคตเป็นอย่างไร อืม แน่นอน คุณจะพัฒนาขึ้นค่ะ เหมือนคุณจะเฉียบคมมากขึ้น คุณจะเฉียบขาดมากขึ้น เหมือนหลายๆอย่างที่มันเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ มันทำให้คุณเกิดการเรียนรู้ การพัฒนา คุณมีจุดแข็ง ภายนอกของคุณ คนอาจจะมองว่าคุณเป็น อ่า ยังดูแบบเป็นเด็ก เป็นอะไร เป็นเด็กเนาะ ดูแล้วแบบอาจจะยังไม่ได้เข้าใจใน เห็นว่าคุณก็มีพลังงานของความเป็นเด็ก ดูไม่น่าเชื่อถือหรืออะไรก็ตาม แต่มันให้เห็นถึงการพัฒนาอะไรบางอย่าง ความเป็นตัวตนของคุณในเบื้องลึกจริงๆมันมีภูมิปัญญามากๆนะคะ มันมีภูมิปัญญาสูงมากๆเลยนะ แล้วก็ก่อนหน้านี้มันมีโอกาสอะไรหลายๆอย่างที่มันเข้ามาแล้ว แต่มันยังอาจจะมันปิดกั้นด้วยความคิดของคุณ ความรู้สึกของคุณ ความดิ่งความจมที่มันนอนเนื่องมาอย่างยาวนาน หรือใครหลายๆคนในที่นี้ก่อนหน้านี้อาจจะเป็นภาวะซึมเศร้า แล้วเดี๋ยวให้เห็นว่าคุณพยายามจะเอาตัวเองออกจากจมดิ่งจากภาวะอะไรบางอย่าง มันมาสืบเนื่องด้วยอาจจะเป็นเรื่องของคำพูดของการถูกด้อยค่าจากคนในครอบครัว จากคนที่คุณรัก แบบนี้ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเอ็มขอดู The Hermit หน่อย ว่าเป็นเรื่องของครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรนะคะ อ่า เอ็มมองว่าเป็นเรื่องของตัวคุณนะ เหมือนมันมันจริงๆอ่ะคุณหล่อหลอมคุณมีภูมิปัญญามากๆนะคะคุณมีความแกร่งมีความชาญฉลาดมีสติปัญญาคุณทำอะไรทุกๆอย่างในทุกทุกวันนี้ค่ะคุณทำเป็นใน step ค่อยเป็นค่อยไปแต่มันยังมีพลังงานอะไรบางอย่างของการยังยังแบบบางทีมันยังวนเอาเรื่องซ้ำเรื่องเดิม วนกลับมาดิ่งวนกลับมาทุกข์มาเครียดหรือต่อให้คนที่ทำกับคุณไม่ดีพูดกับคุณไม่ดีทำอะไรกับคุณลับหลังไม่ดีก็ตามอะค่ะ อ่าพลังงานเหล่านี้มันยังเห็นว่าเขายังยังวนเวียนยังคิดกับคุณไม่ดียังทำอะไรกับคุณไม่ดี แม้กระทั่งเรื่องของคุณไสยมนต์ดำก็ตามนะ ถ้าไม่ใช่เรื่องของคุณไสยมนต์ดำนะคะอาจจะเป็นเรื่องของเอ็มขอดูหน่อย อืมแต่เอ็มมองว่าเดี๋ยวมันจะมีการจบการพังกันนะคะ มันจะมีการเคลียร์กันนะอ่ะสำหรับพลังงานเป็นประมาณนี้เนาะเพราะว่าก่อนก่อนเริ่มแรกเลยมันได้เห็นถึงแบบ มันมีพลังงานของ ของ memory ความทรงจำเก่าความดิ่งลึกความเป็นซึมเศร้านะคะใครหลายๆคนในที่นี้นะคะกำลังจะพยายามหลุดออกจากภาวะนี้อยู่ นะแล้วมีเกณฑ์ว่าภาวะนี้มันยังวนเวียนอยู่อาจจะมาจากคำพูดการถูกด้อยค่าจากคนที่คุณรักจากคนที่คุณไว้ใจนะคะแต่คุณไม่ต้องห่วงถามว่าคุณหลุดได้ไหมคุณหลุดได้แน่ๆ คุณเป็นคนมีความสามารถคุณสู้ไม่ถอย แล้วก็มีเกณฑ์ของการเดินทางของการหลุดพ้นนะคะ อืม อ่ะเป็นประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเอมขอดูวันนี้อาจจะไม่ได้ยาวมากนะคะ เดี๋ยวขอขอดูคำแนะนำ จากไพ่หน่อยวันนี้ให้เห็นว่าพลังงานอยู่ในในทิศทางของคนที่ก่อนหน้านี้มีภาวะของความดิ่งความจมความลึกเป็นภาวะซึมเศร้าได้นะคะอยู่กับตัวเองมามากๆนะกำลังจะหลุดออกจากภาวะนี้แล้วนะคะแต่ยังให้เห็นถึงพลังงานที่ มันเหมือนเข้ามาทดสอบอะค่ะว่าสิ่งเหล่านี้ในเรื่องของคำพูดการถูกด้อยค่าหรืออะไรที่มันยึดติดกับคุณมาเป็นเวลาอย่างยาวนาน มันยังกลับเข้ามาเหมือนกลับมาเป็นบททดสอบให้ดูว่าคุณยังจะสามารถอยู่กับเรื่องราวเหล่านี้แล้วแก้ปัญหากับเรื่องราวเหล่านี้แล้วสามารถจะหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านี้ไปในทิศทางไหนทำแบบใดนะคะเหมือนจะยังมีเรื่องราวพวกนี้ให้คุณได้เรียนรู้ได้พัฒนาไปอีกนะ อ่ะแล้วหลังจากนี้เป็นอย่างไรคะ อ่ะขอดูคำแนะนำจากพี่ไพ่หน่อยค่ะ อืมคุณจะหลุดออกจริงๆนะหกดาบนะคะ ภาวะก่อนหน้านี้มันเหมือนเป็นบททดสอบจริงๆนะแล้วความเป็นหกดาบอะค่ะเหมือนคุณจะหลุด จากภาวะอะไรที่มันแบบ นอนเนื่องในจิตในใจคุณมาเป็นเวลาอย่างยาวนานความคิดมากความคิดเยอะ เอ่อ จากจากตัณหาจากแม้กระทั่งในเรื่องของตัณหาความกลัว ในเรื่องของความกลัวอะไรต่างๆก็ตามหรือในเรื่องของคำพูดที่คุณถูกกระทำมา ต่างๆก็ตามนะ มองว่าเดี๋ยวคุณเหมือนจะเคลียร์ได้คุณจะเข้าใจเพราะคุณได้เกิดการเรียนรู้การพัฒนาการ ตัวคุณเองอะค่ะเหมือนจะเกิดความเข้าใจแล้วเคลียร์ได้ตัวคุณเองนะ แล้วมองว่าคุณหลุดแน่นอนหกดาบขึ้นมานะคะ หลุดความเป็นหกดาบอะค่ะมันหลุดออกจากสิ่งที่มันเห็นไหมคะ ก่อนหน้านี้คลื่นอะมันเป็นน้ำที่มีคลื่นอะ แล้วมันออกไปสู่น้ำที่มันเรียบอะค่ะ มันไปสู่สิ่งที่มันดีกว่าเดิม หลุดออกจากภาวะที่มันวุ่นวายซับซ้อน นะคะ ออกจากปัญหาออกจากความวุ่นวาย คุณจะเคลียร์เรื่องราวพวกนี้ได้แน่นอนนะ เป็นยังไงต่อ อู้ เงินทองก็เข้ามานะคะ ถ้าใครก่อนหน้านี้ในเรื่องของเงินทอง ความสุข รู้สึกตัวเองไม่ค่อยมีความสุขเลยนะคะ เอ่อ รายได้ที่เข้ามาก็ไม่ถัวเฉลี่ยกับรายจ่ายที่ต้องรับผิดชอบ นะ ถ้าคุณหลุดออกจากภาวะนี้ได้แน่นอนแล้วคุณหลุดได้แน่นอนนะคะ เอ่อ มันจะให้เห็นถึงการเงินการทองมันจะสบายขึ้น มันจะโฟลว์ขึ้น แสดงว่าใครหลายๆคนในที่นี้อาจจะมีเรื่องของการถูกทำอะไรไม่ดีด้วย มีคนจ้องทำร้ายคุณ มีคนคิดอะไรไม่ดีกับคุณ มันทำให้คุณอาจจะแบบอึดอัด อ่า สมองมันอาจจะไม่แล่น ดูแบบคิดอะไรมันก็ดูแบบพร่ามัว ดู ดูขัดขวางไปหมดเลย ดูคิดไม่ออก ดูไม่รู้จะไปทิศทางไหนนะคะ แล้วก็หลายๆคนติดภาวะนี้มา มานานแล้ว นะ มองว่าเดี๋ยวคุณจะเคลียร์ได้ เพราะว่าคุณเกิดความเข้าใจกับมันนะคะ คุณใช้ในเรื่องเหล่านี้ที่เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณน่ะ ทำความเข้าใจศึกษาดูมัน นะคะ เป็นบทเรียนรู้หนึ่งของคุณ นะคะ แล้วมันทำให้คุณแกร่งขึ้นแข็งขึ้น พอคุณเข้าใจขึ้นแล้วคุณตัดอะค่ะ ตัดจากใจตัวคุณเองด้วยนะ ตัดออกจากความรู้สึกเองอะค่ะ เนี่ย แล้วมันเป็น เนี่ย เห็น เห็นไหมคะ มันคุณจะได้กลับมาเป็นตัวเอง เป็นในทิศทาง เป็นในรูปแบบของตัวคุณเอง มีความคิด มีความ มีความคิดเป็นของตัวเอง อยากลุย อยากทำอะไรจะได้ลุยได้ทำอีกครั้ง อา อาจจะยังมีเรื่องของความกังวลอยู่นะคะ ความคิดมาก ความคิดเยอะ การนอนไม่หลับ นะ ก็มองว่าพลังงานพวกเนี้ย มันไม่ได้เคลียร์ได้ง่ายๆเลย อ่ะ เจออะไรกันมาเยอะนะคะ ความเป็นสเตม แต่คุณจะใช้สติปัญญาในการสู้อุปสรรคปัญหา ถามว่าความกังวลเหล่านี้ ความรับผิดชอบเหล่านี้ ความเครียดความกังวลเหล่านี้ หรือการภาวะของการนอนไม่หลับ มันยังติดอยู่กับคุณไหม ยังอยู่ แต่คุณจะใช้สติปัญญาค่ะ ความเป็นสเตนนะคะ คือการอ่อนนอก อ่ะ การอ่อนนอกแข็งใน คือใช้สติปัญญา ใช้ความนิ่งสงบอะค่ะ ในการสยบความ ความก้าวร้าว ความแข็งแกร่งภายนอกที่เข้ามากระทบคุณนะคะ แล้วเหมือนคุณจะเติมเต็มตัวเอง ความสุขตัวเองได้ดีมากขึ้น เดี๋ยวเอ็มขอขยายเก้าดาบนิดนึงนะ อืม มีในเรื่องของ เหมือนมันเป็นการ อ่า เรื่องราวที่คุณเจอค่ะ เหมือนมันเป็นการกระตุ้นอะไรบางอย่าง มันเป็นความทุกข์เรื่องเก่า อาจจะเป็นเรื่องเก่าเรื่องเดิมที่มันวนกลับมาอีก แล้วมันกลับมาสร้างความทุกข์ให้คุณอีกอะค่ะ มันเหมือนมาเป็นอะไรบางอย่างที่เข้ามากระตุ้นของคุณ เข้ามากระตุ้นสติปัญญาคุณ เข้ามากระตุ้นชีวิตของคุณนะคะ เข้ามากระทบจิตใจ เข้ามากระทบทั้งร่างกายและจิตใจ เพื่อให้คุณเหมือนได้เปิดการหยั่งรู้ ความเมตตา เซนส์สัมผัสที่หก ความลึกซึ้งทางจิตวิญญาณ เอ็มมองว่าแบบนั้นเลยนะ แล้วมันจะทำให้คุณแข็งแกร่ง แล้วพอสิ่งที่มันเข้ากระทบอะค่ะ เดี๋ยวคุณอาจจะได้ไปเจออะไรที่มันแบบกระทันหันเข้ามาอีกได้ พอคุณได้เจออะค่ะ คุณจะแก้ปัญหาด้วยการใช้สติปัญญา จากความชาญฉลาด จากสิ่งที่คุณเจอมาก่อนหน้านี้ แล้วไม่ว่าสิ่งเหล่านี้มันจะวนกลับมาอีก คุณจะใช้สติปัญญาของคุณในการแก้ไขปัญหานะคะ เอ็ม เอ็มมองว่ามันเหมือน มันเหมือนแบบเข้ามาเพื่อให้คุณแบบยกระดับเพื่อพัฒนาเพิ่มมากไปกว่าเดิมอะค่ะ เดี๋ยวเอ็มขอคำแนะนำจากไพ่ Oracle อีกสามใบนะ อ่ะ ติด ติดออกมาถึงสองใบนะคะ เอ็มพยายามจะเลือก เอ็มพยายามจะหยิบใบเดียวนะ แต่ก็ติดสองรอบนะคะ อ่ะ ออกจากภาพลวงตา อะไรหลายๆอย่างนะคะ จริงๆด้วยนะคะ The Moon Hangman ขึ้นมาตั้งแต่พื้นดวงคุณเมื่อกี้เนาะ เออ คุณจะได้ออกจากภาพลวงตาอะไรที่มันเป็นภาพลวง ปิดบังดวงตาคุณไว้ ขุ่นมัวมองไม่ออก ดิ่ง จมลึกนะคะ ซึมเศร้า คุณจะได้เห็นจะกระจ่างแจ้งจะออกมาสู่ภาวะนั้นนะคะ เพราะตัวพื้นฐานของคุณคุณเป็นคนที่มีภาวะความเป็นผู้นำคุณถึงจุดในภาวะที่จะต้องพัฒนาและสิ่งเหล่านี้เอ็มมองว่าอย่างนี้นะสิ่งเหล่านี้ที่คุณเจออยู่อะค่ะ มันมาเพื่อให้คุณได้ได้ไปอยู่ในจุดของความเป็นผู้นำอะมันเหมือนปัญหาที่เข้ามากระทบ อ่าอะไรก็ตามที่ก่อนหน้านี้คุณแก้คุณคุณไม่รู้ว่าจะแก้ไขสถานการณ์ยังไง บางทีอ่าถ้าเป็นเรื่องของคนอื่นเวลาคุณมองอะให้เห็นว่าคุณเป็นคนที่จะมองออก ถ้าเป็นเรื่องของคนอื่นนะคุณจะมองออกออกหมดเลยปลอดโปร่งพอมาเป็นเรื่องของคุณเองอะค่ะเหมือนเส้นผมบางภูเขา เหมือนเอ๊ะมันจะแก้ยังไงมันไปไม่เป็นมันรู้สึกมันติดไปหมดมันมองไม่ออกมันขุ่นมัวไปหมดมันดิ่งมันจมมันลึกไปหมด แต่มันมาเพื่อให้คุณเหมือนมันจะกำลังจะมีอะไรเข้ามากระแทกอะค่ะ เพื่อให้คุณได้ปลดล็อกเพื่อให้คุณได้หลุดเพราะภาวะของคุณจริงๆมีความเป็นผู้นำ คุณจะต้องใช้ภาวะที่คุณเจอค่ะไว้ไปชี้นำแนวทางผู้อื่นไว้ไปบอกกล่าวผู้อื่น เวลาไว้ไปเป็นแบบให้คำปรึกษาแก่ผู้อื่นนะคะ แล้วก็ไว้ในการใช้อะไรบางอย่างในอนาคตของตัวคุณเองด้วยนะ เพราะว่าภาวะความเป็นผู้นำก็ขึ้นมาให้เห็นเนาะ อีกหน่อยอ่าปัญหาของคุณอาจจะมีมากขึ้นกว่าเดิมเหมือนอันนี้มันเป็นบทเรียนอีกหนึ่งบทเรียนนะคะให้คุณได้เติบโตได้พัฒนา เพื่อจะสู่อ่าความเป็นผู้นำอะไรบางอย่างในอนาคตของคุณเนาะอ่ะเดี๋ยวเอ็มขออีกหนึ่งใบนะคะ อ่าเพื่อให้คุณไปก้าวกระโดดแห่งความศรัทธาเพื่อให้คุณไปอยู่ในจุดที่มีความสุขเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวเลยสิ่งที่คุณกำลังเจออยู่มันเป็นบททดสอบอะไรบางอย่างจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ของคุณแหละเป็นผู้ส่งมาให้ นะคะ มันเป็นอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องเจอ บางอย่างที่ มันอาจจะดูสลับซับซ้อนมันอาจจะดูมีเงื่อนงำมันอาจจะดูดิ่งจมลึกมันอาจจะเป็นปมในวัยเด็กนะคะที่คุณจะต้องพยายามหลุดออกจากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำพูดการกระทบนะคะการจมดิ่งการที่แบบเหมือนคุณ อยู่กับตัวเอง ตกผลึกกับอะไรบางอย่างเพื่อให้ได้เห็นเพื่อได้รู้เพื่อออกจากภาพลวงตาอะไรบางอย่าง เพราะทุกวันนี้ค่ะเหมือนเราเกิดมาเราก็เหมือนการเล่นเกมเนาะ เหมือนชีวิตคนเรามันเราไม่มี จริงๆเรา ร่างกายนี้สิ่งของเรานี้มันไม่ใช่ของเราอะค่ะ ต่อถอยเอ็มพูดได้นะแต่ตัวเอ็มก็ยังทำไม่ได้เหมือนกันนะเอ็มต้องบอกไว้ก่อน <laughs> แต่ก็นะคะจากที่เอ็มฟังครูบาอาจารย์มาอะไรแบบนี้เนาะเหมือนคุณอยู่ในภาวะนี้เช่นกัน นะคะเหมือนให้คุณได้เรียนรู้เพื่อการก้าวกระโดด เพื่อการก้าวกระโดด เพื่อความเป็นผู้นำ เพื่ออีกหน่อยคุณจะต้อง คุณอาจจะต้องเป็นคนที่ชี้แนวทางผู้อื่น คุณอาจจะต้องเป็นครูบาอาจารย์ คุณอาจจะต้องเอาความรู้จากที่คุณไปกระทบไปเจอมานะคะ ไว้คอยให้คำปรึกษา หรือเป็นการชี้นำแนวทางอะไรบางอย่างในชีวิตคุณในวันข้างหน้า ที่คุณจะต้องก้าวไปสู่ในจุดที่สูงขึ้น นะ เอมมองเป็นประมาณนี้นะคะ สำหรับพลังงานวันนี้นะ ถ้าฟังเราชอบฟังเราใช่ ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ ฝากกดถูกใจกันด้วยนะคะ แล้วก็ฝากสนับสนุนช่องเอมกันด้วยนะ วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ก็สำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปเอมในวันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนโปร่งโล่งเบาสบายนะคะ ภาวะอะไรที่มันอึดอัดหนักมันแน่นมันหนักนะคะ อยู่ในสมองอยู่ในจิตในใจก็ขอให้เคลียร์ ขอให้เคลียร์ออก ขอให้โปร่งโล่งเบาสบายนะคะ ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของทุกท่านนะคะ คุ้มครองนะคะ ขอให้มีแต่ความโชคดีนะ อะไรที่มันขุ่นมัว อะไรที่มันมองไม่ออก ก็ขอให้กระจ่างแจ้ง ขอให้สว่างไสวกระจ่างแจ้งและเห็นชัดเจนนะคะ หลุดออกจากความ วิตกกังวล หลุดออกจากความขุ่นมัวในจิตที่มันนอนเนื่องในจิตในใจนะคะ ก็ ขอให้ทุกคนมีแต่ความโชคดีค่ะ ก็วันนี้เอ็มไปก่อนนะคะ พรแต่ละวันก็ส่งให้กัน ไม่เหมือน ไม่เหมือนกันในแต่ละวันเลย <laughs> วันนี้ก็ขอตัวไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ